ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หกร้อยเก้าสิบสามพบกันอีกครั้งตอนที่ห้า เอ๊ะท่านพบกับอูเสือแล้วงั้นหรือ หนิงรุ่ยถามไปยังกูหญิงพร้อมกับสังเกตเห็นมือที่เปื้อนเลือดของเขาเลือดยังคงเปียกและหยดลงบนพื้นอยู่หลายหยด กูหญิงก็นั่งลงบนเก้าอี้ด้านข้างพร้อมกับยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาวางบนโต๊ะจากนั้นก็มองไปยังหนิงรุ่ยอย่างเกียจคร้านและพูดว่า พบกลายเป็นว่าเขาคือคนที่ข้ารู้จักหนิงรุ่ยถึงกับตกใจเขามองไปยังกูหญิงด้วยสีหน้าสงสัย กูหญิงก็หัวเราะออกมาและพูดต่อว่า เฮ้ยน่าเสียดายจริงๆข้าไม่คิดเลยว่าเขาคืออูเสียหนิงรุ่ยก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาสักคำ ข้าจะไปพักอยู่ที่ป่าไผ่สักพักเจ้าไปหาว่าฟ่านจัวอยู่ที่ไหนเอาเองแล้วกันและถ้าจำเป็นต้องให้ข้าลงมือ ข้าก็จะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน กูหญิงบอกกับหนิงรุ่ย ขอรับหนิงรุ่ยก็พยักหน้าอย่างเชื่อฟัง มีแค่กู้หลี่เชียงกับอูเสี่ยที่ต้องอยู่ที่สำนักศึกษาเฟิงหัวแห่งนี้ส่วนคนที่เหลือสามารถส่งไปยังผาสุดสวรรค์ได้เลย แล้วเจ้าคิดว่าจะดำเนินการเมื่อไร จู่ๆกูหญิงก็ถามหนิงรุ่ยขึ้นมาพร้อมกับหันหน้าไปมองและเอามือเท้าคาง ฟ่านจินก็ตายไปพักหนึ่งแล้วตอนนี้สำนักศึกษาเฟิงหัวก็อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าเพียงคนเดียวเจ้าคิดว่าจะถ่วงเวลาไปอีกนานแค่ไหน กูหญิงเริ่มจะหงุดหงิดขึ้นมาเล็กน้อยหนิงรุ่ยถึงกับกลืนน้ำลายแล้วรีบตอบว่า ข้าไม่ได้ถ่วงเวลาขอรับแต่ว่า ฉิงหยวนเซินยังอยู่ในสำนักศึกษาเฟิงหัวเดิมทีข้าวางแผนใส่ร้ายฟ่านฉีข้อหาฆาตกรรมฟ่านจินซึ่งจะทำให้ข้าสามารถกำจัดฟ่านฉีได้ในเวลาเดียวกันก่อนที่ข้าจะกระจายข่าวการตายของฟ่านจั่วตามมาทีหลังข้าก็จะได้ขึ้นเป็นอาจารย์ใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัวได้อย่างถูกต้องและยกขบวนลูกศิษย์ทั้งหมดไปที่ผาสุดสวรรค์ได้แต่ว่า ฉิงหยวนเซินนั้นกลับมาในตอนนั้นพอดีและเอาฟ่านฉีไปอยู่ในการดูแลปกป้องของเขา หากว่าเขายังอยู่ที่นี่แล้วข้าทำสิ่งที่เกินขอบเขตไปด้วยตำแหน่งคณบดีผู้ทรงเกียรติของเขาเขาก็มีอำนาจที่จะหยุดยั้งข้าได้ เหตุผลที่หนิงรุ่ยยังไม่ลงมือไม่ใช่เพราะเขายังมีสำนึกผิดชอบชั่วดีแต่เป็นเพราะว่าภายใต้การเฝ้าดูอย่างระมัดระวังของคณบดีผู้ทรงเกียรติการกระทำของเขาจึงถูกจำกัดเอาไว้ กูหญิงก็ขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ เขาเคยพบกับฉิงหยวนเซินมาแล้ว ถึงแม้ฉิงหยวนเซินจะเป็นชายชราที่อายุเกินหกสิบปีไปแล้วก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังเป็นผู้มีพลังวิญญาณอยู่ที่ขั้นสีม่วงอย่างแท้จริง แม้ว่ากูหญิงจะสามารถเพิ่มพลังวิญญาณของเขาให้เป็นขั้นสีม่วงได้ชั่วคราว แต่มันก็ยังคงมีความแตกต่างระหว่างพลังของเขากับผู้ที่มีพลังขั้นสีม่วงที่แท้จริงอยู่มาก ถึงเขาจะยโสโอหังจองหองอย่างชัดเจน แต่เขาก็ยังไม่กล้าไปต่อกรกับฉิงหยวนเซิน เอ๊ะ แต่เจ้าไม่ได้บอกข้าหรอกว่าก่อนหน้านี้ เจ้าฉิงหยวนเซินนั้นมีพลังวิญญาณขั้นสีครามน่ะ กูหญิงย้อนถามด้วยความหงุดหงิด ไหนบอกว่าอาณาจักรล่างไม่ได้พบเห็นผู้มีพลังวิญญาณสีม่วงมาเป็นศตวรรษแล้ว แล้วฉิงหยวนเซินนั่นโผล่มาจากไหนกัน เออ นั่นข้าไม่รู้จริงๆขอรับ ก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้มีพลังวิญญาณอยู่ขั้นสีครามจริงๆ แล้วข้าก็ไม่รู้ว่าเขาทะลวงขั้นสีม่วงได้อย่างไรกันและตอนไหน หนิงรุ่ยพูดออกมาอย่างจนปัญญา การมาถึงโดยไม่คาดคิดของฉิงหยวนเซินนั้นทำให้แผนการของพวกเขายุ่งเหยิงไปหมด ในขณะเดียวกันก็มีกูหญิงเพียงคนเดียวในกลุ่มของเขาที่มาอยู่ยังสำนักศึกษาเฟิงหัว คนอื่นๆที่เคยอยู่กับกูหญิงก็ไม่ได้มาอยู่แถวนี้ด้วย และแค่พลังของกูหญิงมันก็ไม่เพียงพอที่จะจัดการกับผู้มีพลังวิญญาณขั้นสีม่วงที่แท้จริงได้ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงเหตุผลเดียวที่ทำให้ฟ่านฉียังคงมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ แค่ผู้มีพลังวิญญาณขั้นสีม่วงที่แท้จริงคนเดียว นั่นก็บังคับให้หนิงรุ่ยกับกูหญิงต้องทบทวนสถานการณ์ทั้งหมดกันใหม่ ทั้งงั้นเจ้าก็คิดวิธีให้เขาจากไปซะสิ กูหญิงพูดออกมาอย่างหงุดหงิด หนิงรุ่ยก็รีบตอบว่า ข้าให้คนไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ฉิงหยวนเซินนั้นมีหลานคนหนึ่งที่กำลังป่วยด้วยโรคร้ายแรงถึงชีวิต อีกอย่างเขาก็เคยทำงานให้กับตระกูลชิงหวินเพื่อเป็นการช่วยชีวิตหลานของเขา ตอนนี้ตระกูลชิงหวินหายไปแล้ว เหลือเพียงแค่มู่เฉินแห่งหุบเขาเมคาร่ายรำ ซึ่งข้าให้คนออกไปค้นหาตัวมู่เฉิน เมื่อเราพบตัวเขา เราก็จะบอกข่าวนั้นให้กับชิงหยวนเซินรู้ แน่นอนว่าเขาจะต้องคิดถึงชีวิตของหลานตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็จะจากสำนักศึกษาเฟิงหัวไปหามู่เฉินในทันที กูหญิงก็พยักหน้าตอบรับ และพูดเรียบๆว่า งั้นก็เร็วๆเข้าเถอะ ขอรับ หนิงรุ่ยก็รีบตบปากรับคำ กูหญิงก็ลุกขึ้นเดินออกไป และเมื่อไปถึงประตูทางเข้า เขาก็หยุดกระทันหัน และหันหน้ามาถามหนิงรุ่ยด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มว่า <laughs> เก้าอี้ที่มีคนตายตัวนั้นน่ะ เจ้าไม่คิดว่ามันนั่งสบายมากไปหน่อยหรือไงกัน <laughs> หนิงรุ่ยถึงกับตัวแข็งทื่อ แต่กูหญิงจากเขาไปพร้อมกับหัวเราะเสียงดังยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หกร้อยเก้าสิบสี่ เมฆหมอกแห่งลางร้าย ตอนที่หนึ่ง บ้านหลังเล็กในป่าไผ่น้อยมีคนเข้ามาอยู่อีกครั้งแล้วในตอนนี้แต่ครั้งนี้คนที่อาศัยอยู่กับอูเสวียนั้นไม่ใช่ฟ้านจัวแต่เป็นกู่หญิง และก็ไม่รู้ว่ากู่หญิงใช้วิธีอะไรจึงสามารถทำให้อาจิ้งที่เป็นบ้าไปแล้วมารับใช้เขาได้ อาหารสามมื้อในทุกๆวันถูกจัดเตรียมโดยอาจิ้ง และทุกครั้งที่อูเสวียเห็นอาจิ้งเขามักจะชำเลืองมองนางอย่างหวาดกลัวแค่ครั้งเดียวแล้วก็รีบก้มหน้าลงทันทีจากนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่กูหญิงปรากฏตัวขึ้นอาจิ้งจะเริ่มตัวสั่นเทาอย่างรุนแรง เฮ้ยศิษย์พี่กลับมาตั้งสองวันแล้วไม่คิดจะกลับไปยังคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณหน่อยหรอ กูหญิงเปิดประตูเข้ามาในห้องของอูเสวียแล้วถามขึ้นมาด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า อูเสวียก็ทำทีเป็นเมินเขาจากนั้นก็เดินออกจากประตูไป นางเดินตรงไปยังคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณส่วนกูหญิงก็เดินตามหลังมาอย่างไม่สะทกสะท้าน ในระหว่างทางพวกเขาก็พบเข้ากับศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวเมื่อศิษย์เหล่านั้นเห็นกูหญิงทุกคนก็รีบผลักไปคนละทิศคนละทางด้วยความหวาดกลัวเหมือนกับนกที่เจอแมว ซึ่งมันได้เรียกเสียงหัวเราะให้กับกูหญิงด้วยความพึงพอใจ ในตอนที่พวกเขาทั้งสองมาถึงคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณศิษย์ทุกคนข้างในก็พากันก้มหน้าไม่กล้าเหลือบตาขึ้นมามองด้วยซ้ำเมื่อเห็นกูหญิง ดูจากปฏิกิริยาของศิษย์คนอื่นๆแล้ว กูหญิงต้องก่อเรื่องในสำนักศึกษาเฟิงหัวเอาไว้มากแน่ๆไม่อย่างนั้นทำไมศิษย์ทุกคนในสำนักศึกษาเฟิงหัวถึงกลัวเขามากขนาดนี้กัน อูเสวียที่นิ่งเงียบมาตลอดทางเมื่อมาถึงหน้าประตูห้องของกู้หลี่เชียงนางก็หันไปพูดกับกูหญิงว่าข้ามีเรื่องต้องพูดกับเขา กูหญิงก็เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งอืม ศิษย์พี่เข้าไปคุยธุระกับเขาให้เสร็จข้าจะรออยู่ด้านนอกนี่ กูหญิงไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยว่าอูเสวียจะไปพบกับกู้หลี่เชียงตามลำพัง เพราะทั่วสำนักศึกษาเฟิงหัวตอนนี้ คนเพียงคนเดียวที่ทำให้กูหญิงใส่ใจได้ก็คือ ฉิงหยวนเซิน และฉิงหยวนเซินก็สนใจแต่ชีวิตของฟ่านฉีเท่านั้นดูเหมือนว่าเขาไม่สนใจที่จะเข้าไปก้าวก่ายเรื่องอื่นๆในสำนักศึกษาเฟิงหัวเลย ทั้งอูเสวียและกู้หลี่เชียงเป็นคนที่กูหญิงต้องการให้อยู่ที่นี่อยู่แล้วซึ่งไม่มีอะไรให้เขาต้องกังวล อูเสวียก็ไม่เห็นว่าการให้ความร่วมมือด้วยดีของกูหญิงจะเป็นเรื่องแปลกเพราะจากการเฝ้าสังเกตของนางนางได้ทำความเข้าใจจิตใจของกูหญิงดีแล้วในความคิดของกูหญิงนั้นนางกับกู้หลี่เชียงอาจจะถูกมองว่าเป็นนกที่ติดอยู่ในกรงของพวกเขาแล้วก็ได้ จากนั้นอูเสวียก็เคาะประตูห้องทำงานของกู้หลี่เชียงมันเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เสียงของกู้หลี่เชียงจะดังออกมาอูเสวียจึงผลักประตูเปิดออกและปิดประตูให้สนิทหลังจากเข้าไปแล้วเพื่อแยกพวกเขาออกจากสายตายิ้มๆของกูหญิง อูเสวีย ใบหน้าของกู้หลี่เชียงเต็มไปด้วยความกังวลและร้อนใจแต่เมื่อเขาเห็นอูเสวีย ดวงตาของเขาก็เป็นประกายขึ้นมาทันทีเขารีบลุกขึ้นจากโต๊ะทำงานแล้วก้าวยาวๆเข้ามาหาอูเสวีย นี่เจ้ากลับมาทำไม เสียงของกู้หลี่เชียงไม่ดังนัก ราวกับจงใจลดเสียงลง ธุระของข้าเสร็จแล้วก็เลยกลับมา อูเสวียตอบ กู้หลี่เชียงก็ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า เจ้าไม่กลับมาน่าจะดีกว่า ที่สำนักศึกษาเฟิงหัวแห่งนี้เปลี่ยนไปมากแล้ว มันไม่ใช่สถานที่ที่ผู้คนควรจะอยู่นานๆอีกต่อไป เฮ้ย กู้หลี่เชียงถอนหายใจขณะที่ดวงตามองตรงไปยังประตูที่ปิดสนิท สายตาของเขากำลังพูดในสิ่งที่ปากเขาไม่ได้พูดออกมา ในตอนที่เขามองไปยังอูเสวีย อูเสวียก็พยักหน้าตอบรับ กู้หลี่เชียงถึงกับหน้าซีดเผือด อย่างที่ข้าคิดไว้เลย เมื่อวานข้าได้ยินว่าจู่ๆคนผู้นั้นก็ย้ายไปอยู่ที่ป่าไผ่น้อย ข้าก็คิดอยู่ว่ามันแปลก แต่ตอนนี้ข้าเห็นเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว ข้าก็รู้สาเหตุแล้วแหละว่าเพราะอะไร ท่านรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ อูเสวียก็ถามเบาๆ กู้หลี่เชียงก็ส่ายหน้าพร้อมกับยิ้มอย่างขมขื่น ชายคนนั้นมาที่สำนักศึกษาเฟิงหัวเกินครึ่งเดือนแล้ว ตอนแรกก็อ้างว่าเป็นญาติของหนิงรุ่ย ตอนนั้นอาจารย์ใหญ่รู้สึกผิดต่อการตายของหนิงซินมาก หลังจากหนิงรุ่ยมาอ้อนวอนเขาอยู่นาน ในที่สุดอาจารย์ใหญ่ก็ยอมให้คนคนนั้นเข้ามาในคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณของเรา นี่อาจารย์ใหญ่เป็นคนบอกข้าด้วยตัวเองนะ ตอนนั้นข้าก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ถึงแม้ว่าจะรู้สึกแปลกๆอยู่นิดหน่อยก็ตาม แต่ข้าก็ไม่อยากทำเรื่องยุ่งยากให้กับอาจารย์ใหญ่ ก็เลยยอมให้เขาเข้ามาเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณของพวกเรา